สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็กลับมาเจอกับคุณครูสุนันทาแสงสุข ในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องการเมืองการปกครองของไทยค่ะ ซึ่งจะตรงกับตัวชี้วัดสส สองจุดสอง ป สี่ทับหนึ่ง อธิบายอำนาจอธิปไตยและความสำคัญของระบอบประชาธิปไตย ซึ่งนักเรียนก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องอำนาจอธิปไตยและก็ความสำคัญของการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องต้องรู้นะคะ เราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีลักษณะสำคัญดังนี้ค่ะ ลักษณะสำคัญของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย หนึ่ง ประเทศไทยเป็นเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกมิได้ สอง ประเทศไทยมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สาม อำนาจอธิปไตยเป็นอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ ได้แก่ อำนาจนิติบัญญัติ อำนาจบริหาร และอำนาจตุลาการ สี่ พระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจนิติบัญญัติผ่านทางรัฐสภา ใช้อำนาจบริหารผ่านทางคณะรัฐมนตรี และใช้อำนาจตุลาการผ่านทางศาล ห้า รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ หก รูปแบบการปกครองของไทย เป็นแบบรัฐสภาประกอบด้วยสองสภา คือสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา เจ็ด ประชาชนชาวไทยย่อมได้รับการคุ้มครองตามที่กฎหมายรัฐธรรมนูญกำหนด แปด ประชาชนมีสิทธิ์ออกเสียงหรือลงสมัครเพื่อเข้ารับการเลือกตั้งเป็นผู้แทนราษฎรตามที่กฎหมายกำหนด เก้า รัฐบาลมาจากเสียงส่วนใหญ่ของผู้แทนราษฎรในสภาและพรรคฝ่ายค้านทำหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของรัฐสภา สิบ ประชาชนมีสิทธิและเสรีภาพในด้านต่างๆ เช่น เสรีภาพในการนับถือศาสนา เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น สิทธิในการรับการศึกษาค่ะ และนี่ก็คือลักษณะสำคัญของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะมาเรียนรู้อำนาจอธิปไตยนะคะ อำนาจอธิปไตยจะแบ่งออกเป็นสามฝ่ายก็คือ อำนาจนิติบัญญัติ อำนาจบริหาร อำนาจตุลาการ อำนาจนิติบัญญัติเนี่ยก็จะผ่านทางรัฐสภา ซึ่งรัฐสภาจะมีหน้าที่ออกกฎหมายควบคุมการทำงานของรัฐบาล อำนาจบริหารจะทำหน้าที่ผ่านคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีจะมีหน้าที่ในการบริหารประเทศให้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด และอำนาจตุลาการจะทำหน้าที่ผ่านศาล ศาลก็จะมีหน้าที่ในการตัดสินคดีความให้เป็นไปตามกฎหมาย ประชาชนจะได้รับความยุติธรรมค่ะ และนี่ก็คืออำนาจอธิปไตยนะคะ ที่นักเรียนต้องรู้ค่ะ สุดท้ายนะคะ ความสำคัญของการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เป็นระบอบที่เปิดโอกาสให้ประชาชนทุกคนได้มีส่วนร่วมในการบริหารประเทศ ทั้งทางตรงและทางอ้อม แบ่งออกเป็นสามด้านดังนี้ค่ะ ด้านที่หนึ่งก็คือด้านความเสมอภาค ประชาชนจะมีความเสมอภาคเท่าเทียมกัน เช่น การได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายที่เท่าเทียมกัน การมีความเท่าเทียมกันในการเข้าเรียนหนังสือ และการรักษาสุขภาพค่ะ ด้านที่สองก็คือด้านสิทธิ ประชาชนมีสิทธิด้านต่างๆ เช่น มีหลักประกันในเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของตนเอง ผู้สูงอายุและผู้พิการมีสิทธิได้รับสวัสดิการ สิ่งอำนวยความสะดวก และความช่วยเหลือจากรัฐที่เหมาะสมค่ะ สุดท้ายนะคะ ด้านที่สามก็คือ ด้านเสรีภาพ ประชาชนมีเสรีภาพในด้านต่างๆ เช่น เสรีภาพในการนับถือศาสนา เสรีภาพในการประกอบอาชีพ แต่ต้องเป็นอาชีพที่ถูกกฎหมายนะคะ ตามที่ตนเองต้องการ มีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นนะคะ ไม่ไปกระทบกระเทือนต่อผู้อื่น แล้วก็ไม่มีการพูด การเขียน การพิมพ์ หรือการโฆษณาให้ผู้อื่นเสียหายนะคะ และสุดท้ายนะคะก็คือประชาชนสามารถรวมตัวกันนะคะ เป็นองค์กรหรือรูปแบบอื่นๆได้ โดยไม่กระทบกระเทือนต่อสังคม และทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนค่ะ และนี่นะคะก็คือสิ่งที่นักเรียนจะต้องทราบในวันนี้นะคะ ก็คืออำนาจอธิปไตย และก็ความสำคัญของการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมทำใบงานวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมของคุณครูด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกับครูใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ